มิสเตอร์ฮ๊อทเซียเที่ยวสะใจนะครับ กับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงอยู่ที่เชียงของ ทางไปทาง
พี่รับคาปูเอยพี่รับน้ำชาหรือน้ำ
ครับ เอาน้ำชาแล้วกันครับครับ ก็คลิปนี้นะครับขอเป็นคลิปเปิดแนะนำแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดู มิสเตอร์ฮ๊อทเซียเป็นครั้งแรกนะครับ คือผมจะเดินทางท่องเที่ยวไทยเขมรลาวเวียดนามพม่ากัมพูชา แล้วก็ทุกประเทศที่เป็น AEC ทั้ง สิบ ประเทศนะครับ เดินทางแบบครบทุกจังหวัดเลยนะครับ ก็เที่ยวมาแล้วประมาณ สี่ ปี ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากให้ ทุกหลายๆคนนะครับที่เข้ามาอยากให้พยายามติดตามดูเพื่อเป็นกำลังใจให้อย่างน้อยก็มีคนไทยสักคนหนึ่งนะครับที่บ้าบอเที่ยว ทั่วทุกจังหวัดของ AEC เลยนะครับสำหรับการเดินทางของผมเนี่ยก็เป็นการแบกเป้แล้วก็เที่ยว จะแนะนำอาหารแปลกๆของแต่ละท้องที่ แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเอานี้เลยก็ได้ครับ เพื่อที่จะ ถ่ายทอดให้ ผู้ที่ติดตามชม YouTube นะครับ จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมเพื่อนบ้านไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ ถือโอกาสนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับคนเดิมๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนทำให้มิสเตอร์ฮ๊อทเซียมีคนดู มากถึง เจ็ดสิบ ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อยากให้กด Subscriber ด้านบนเลยครับ แล้วก็ ติดตามผมไปทั่วทุกประเทศใน AEC ขอบคุณมากครับ